สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงรัติกาก่อแก้ว ชั้นม.3/1 ค่ะ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงจิราพรประกาศศรีนางนักเรียนชั้นม.3/1 ค่ะ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงอรัญญาจุงเกตชั้นม.3/1 ค่ะ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงวิริยาปิงดำ ชั้นม.3/1 ค่ะ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงสุนิตาสิริพันธ์ชั้นม.3/1 ค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะพวกเราจะมาแสดงไซโชว์เรื่องเทียนไขกระหายน้ำค่ะ
วัสดุอุปกรณ์ ในการทดลองเทียนไขกระหายน้ำนะคะ มี 1 เทียนไขค่ะ 2 แก้วน้ำค่ะ 3 ถ้วยใส่น้ำค่ะ 4 ขันน้ำค่ะ ลองได้เลยค่ะ
1. ตั้งเทียนไขตรงกึ่งกลางขันน้ำขึ้นอย่าให้ล้มค่ะ
2. เติมน้ำลงในขัน1/4ของขัน
3. จุดเทียนไข แล้วเอาแก้วครอบเทียนไขค่ะ
4. น้ำในขัน จะถูกดูดเข้าไปในแก้วนะคะ ลองดูกันดีๆนะคะว่าน้ำจะถูกดูดเข้าไปในแก้วอย่างรวดเร็ว
สรุปผลการทดลองนะคะ เมื่อตั้งเทียนไขในขันที่มีน้ำแล้วจุดเทียนไข ให้ลุกไหม้แล้วเอาแก้วครอบก๊าซออกซิเจนภายในแก้วจะถูกใช้ในการลุกไหม้ของเทียนไขค่ะทำให้ความดันอากาศภายในแก้วลดลง น้ำจากภายนอกหรือในขัน ที่มีความดันมากกว่า จะไหลเข้าไปแทนที่ในแก้วทำให้ระดับน้ำในแก้วสูงขึ้นนั่นเองค่ะ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
การทดลองต่อไปนะคะ คือเปลวไฟลอยน้ำ เรามาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ
1เทียนไข 2แก้วน้ำ 3หมุดตัวหมวก หรือตะปูเกลียวเล็ก 4ไฟแช็กค่ะ เรามาทดลอง เรามาทำการทดลอง
เรามาทำการทดลองกันเลยค่ะ
ต่อเลย
หนึ่งนะคะ เติมน้ำลงในแก้ว 5/6ของแก้วนะคะ
ไปอยู่นำกันของฉันบ่เห็น
ต่อไป นำตะปู
อย่าไป มันเห็นมือเร็วไหน
มาติดไว้ที่ปลายของเทียนนะคะ แล้วหย่อนเทียนลงไปในแก้วน้ำค่ะ
ค่ะ และต่อไปนะคะ จุดเทียนไข
แค่นั้น สังเกตการเปลี่ยนแปลงด้วย
ค่ะ ลองสังเกตการทดลองดูนะคะ
ค่ะ สรุปการทดลองนะคะ เทียนไข ลอยตั้งตรงได้เพราะหมุด หัวหมวกจะทำให้
แนวน้ำหนักเทียนไข แท่งเทียน
เทียนไขลุกไหม้เพราะเทียนไขทำจากพาราฟิน ซึ่งไม่เปียกน้ำ เทียนจะโผล่เหนือน้ำเล็กน้อย เพราะเทียนไขมี ความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำ
เทียนไขลุกไหม้เนื่องจากพาราฟิน ในเทียนไขไม่เปียกน้ำและละลายในก๊าซที่ติดไฟตลอดเวลาค่ะ ค่ะ พวกเรานะคะ ก็ขอจบการทดลองเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ